ต้อนรับกลับเข้าสู่ช่วงวิถี VI นะคะ หลังจากที่เราทราบกันไปแล้วค่ะว่าถึงความเป็นมาในอดีตของกลุ่มค้าปลีกไทยนะคะว่ามีความน่าสนใจขนาดไหน วันนี้เราจะพาทุกท่านมาเจาะแก่นกลุ่มค้าปลีกกันต่อกับกูรู VI ของเราค่ะ ดร.นิเวศ เหมวชิรวรากรนั่นเองนั่งอยู่กับเราตรงนี้แล้ว อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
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 โอ้โหวันนี้นะคะได้ตัวจริงเสียงจริงเลยนะคะมาร่วมพูดคุยกันใช่ไหมคะพี่หมอเคคะ
ใช่ครับ ก็จริงๆแล้วเราจะเห็นว่าธุรกิจค้าปลีกเนี่ยนะครับมันมีการเติบโตทั้งในแง่ของกำไรแล้วก็ในแง่ของราคาหุ้นนะครับและดร.นิเวศเองก็เป็นคนที่มองเห็นเทรนด์ของอุตสาหกรรมค้าปลีกตั้งแต่แรกๆเลยนะครับขอถามดร.นิเวศตรงๆเลยนะครับว่า
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ธุรกิจค้าปลีกมันดียังไงบ้างครับ
ต้องเริ่มต้นตั้งแต่ทีแรกก่อนเลยครับว่าจริงๆธุรกิจค้าปลีกเนี่ยมันเข้าข่าย หุ้นที่ดีนะครับ ในแนวของ VI นะครับในแนวแบบวอร์เรน บัฟเฟตต์ต้องบอกอย่างนั้นจริงๆมันมีเงื่อนไขอยู่ 3-4 ข้อนะที่เป็นมาตรฐานเลยว่า
ครับ
ถ้าสไตล์บัฟเฟตต์จะลงแบบไหนเนี่ย ก็คืออันแรกเนี่ย เป็นธุรกิจที่เข้าใจง่าย
อืม
นะทุกคนเข้าใจ ชาวบ้านธรรมดาก็เข้าใจนะ
ค่ะ
ว่าเขาหากินยังไงใช่ไหมก็ซื้อมาขายไป
ครับ อืม
ใช่ไหม อันที่สองก็คือว่าเป็นธุรกิจที่กำไรนะกำไรดีใช้ได้นะ เพราะว่าของเขาเนี่ยซื้อมาแล้วก็บวกต้นทุนบวกอะไรแล้วก็ขายไปนะเป็นธุรกิจที่ทำกำไรได้ดี
ค่ะ
อันที่สามเนี่ยมีความสม่ำเสมอมากนะมีความสม่ำเสมอคือ
ทั้งในเรื่องของรายได้แล้วก็กำไรใช่ไหมคะ
ใช่ predictable นะครับคือ เรื่องรายได้เนี่ยชัดเจนว่าไม่ค่อยลดลงนะ
ค่ะ
ก็สม่ำเสมอแล้วก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับ เหตุผลที่มันมีความสม่ำเสมอเพราะว่า ผู้ซื้อผู้ใช้เนี่ยนะลูกค้าเนี่ย มาใช้แบบซ้ำ
ครับ
นะเป็นซ้ำตลอดเวลาเป็นลักษณะสร้างพฤติกรรมสร้างนิสัย
อืม
นะมีความสม่ำเสมอ
ค่ะ
นะ เพราะฉะนั้นก็ พูดง่ายๆผลประกอบการมีความสม่ำเสมอนะ อีกอันหนึ่งก็คือว่าอนาคตเนี่ยก็ค่อนข้างจะสดใสนะครับถ้ามองไปอีก3ปี5ปี
ค่ะ
ถ้าย้อนหลังไปอยากจะมองไปอีก10ปีนะ ก็จะเห็นว่าค้าปลีกสมัยใหม่นะครับค้าปลีกสมัยใหม่เนี่ย
ค่ะ
ก็เป็นธุรกิจที่เติบโตไปเรื่อยๆนะครับไม่มีท่าทีจะเป็นตะวันตกดินหรือว่าอะไรต่างๆนะเรียกว่าเป็นธุรกิจที่เติบโตนะ
ค่ะ
ข้อสุดท้ายเนี่ยก็คือเรื่องของ ฐานะทางการเงินนะครับฐานะทางการเงินซึ่ง ธุรกิจค้าปลีกเนี่ยดีคือไม่ค่อยต้องใช้เงินทุนมาก
ค่ะ
นะคือหลังจากสร้างร้านเสร็จเนี่ยซึ่งต้องใช้เงินมากนิดหน่อยแต่หลังจากนั้นเนี่ยก็ เป็นธุรกิจเงินสด
อื
อืม
คือขายเงินสดตลอดเวลาในขณะที่ซื้อเชื่อ
ม
เพราะนั้นก็เลยทำให้กระแสเงินสดเนี่ยเป็นบวกตลอดเวลาคือยิ่ง
ค่ะ
อืม
ขยายก็ยิ่งมีเงินสดเยอะเพราะว่าเอาเงินจากซัพพลายเออร์มา
อืม ค่ะ
แล้วก็ขายสดทันทีแล้วก็ติดเงินเข้าไว้
อืม
เพราะนั้นก็ไม่ค่อยมีหนี้
ค่ะ
สรุปแล้ว
อืม
คือมันเป็นธุรกิจที่ในแง่ของ VI สไตล์แบบ
ครับ
ระยะยาว
อืม
มองแบบ super stock เนี่ย
ครับ
หรือแบบที่วอร์เรน บัฟเฟตต์ชอบเนี่ย
ค่ะ
อืม
ก็จะเข้าข่าย
อืมค่ะแต่
นะ
อืม
อาจารย์ค่ะฟังดูแบบนี้ดูเหมือนกับว่าธุรกิจค้าปลีกเนี่ยมีข้อดีที่ค่อนข้างชัดเจนมากแต่ว่าย้อนกลับไป3-4 ปีที่แล้วเนี่ยนะคะกลับไม่ค่อยมีใครสนใจแต่อาจารย์เป็นคนมองเห็นทำไมคนส่วนใหญ่ในอดีตเนี่ยถึงไม่ค่อยให้ความสนใจกับกลุ่มค้าปลีกในประเทศไทยคะ
ครับ ครับ ผมคิดว่ามันมี stage นะมีช่วงเวลาของ
อืม
ตัวธุรกิจเองสังเกตว่าธุรกิจหลายอย่างเนี่ยถ้ามาก่อนเวลาประสบความล้มเหลว
ค่ะ อืม
อืม
มาตามเวลา ก็จะมีช่วงเริ่มต้น
อืม
ค่อยๆไป
อืม
ค่ะ
นะครับช่วงที่ยังมีการแข่งขันอะไรต่างๆเนี่ยก็คือว่าเขาจะต้องยอม suffer
อืม
นะเจ็บก่อน เริ่มลงทุนไปเนี่ยเนื่องจากว่าร้านค้าอาจจะยังมีไม่มากหรืออะไรก็แล้วแต่คนอาจจะเพิ่งจะเริ่มเข้ามาใช้บริการ
ค่ะ อืม
ใช่ไหม มันก็จะเป็นช่วงที่แบบว่าโตไม่เร็ว
อืม
คนก็ไม่ได้ตระหนักว่าเอ้นี่มันดีหรือไม่ดีเพราะว่ากำไรก็ยังไม่ค่อยมาก
ค่ะ อืม
แต่อยู่ในช่วงสร้างตัว
อืม
อยู่ในช่วงแข่งขันใช่ไหมถ้าย้อนหลังไปจะเห็นว่าพวกเราจะลืมไปแล้วว่าค้าปลีกสมัยใหม่ เมื่อ10 ปีที่แล้วเนี่ยยังแข่งขันกันหนัก
ค่ะ อืม
อืม
นะมีห้างแบบ ไล่ตั้งแต่เดือน January จนกระทั่ง December October November เนี่ยมีหมดนะใช่ไหมแต่ว่าเขาค่อยๆตายไป
ค่ะ อา ค่ะ
อืม
นะช่วงแข่งขันเนี่ย แม้กระทั่งผู้นำก็ไม่ได้กำไรเยอะ
อื
นะก็เลยทำให้
ม
คนไม่เห็น
ค่ะ
นะแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือว่า มันเป็นธุรกิจที่มั่นคงเกินไป
อืม
หือ
สม่ำเสมอเกินไปไม่ใช่มั่นคงเกินไปสม่ำเสมอเกินไป
อืม
หมายถึงครับ
คือ มันโตก็โต 10% 15%
อืม
ค่ะ
ใช่ไหมมันไม่เคยแบบกระโดดไปทีเดียว
อืม
100% ขึ้นไป 50%
ครับ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นนักลงทุนบ้านเราเนี่ยชอบแบบที่อะไรผันผวนเยอะๆเพราะว่า
อาเหวี่ยงแรงๆผันผวนหน่อยๆอย่างงี้
อืม
คือเล่นแล้วแบบ ได้เสียเร็ว
ค่ะ
นะไม่ใช่แบบว่าโอ้ก็โต 10% 15% ทั้งปีเลยนะฮะโต 10%
อา ไม่มีอะไรหวือหวา อืม ค่ะ
เขาอยากได้หุ้นที่แบบว่าโตทิ้ง 50%
ฮะ
อืม
ครับ
นะแต่บางทีมันตกมา 50% แต่ในสุดคนส่วนใหญ่เขาไม่ดูเขาดูตอนที่มันขึ้นไป
ค่ะ อืม
50% ขึ้นไป
อา
ค่ะ
100% แต่ว่าค้าปลีกไม่มี ลักษณะแบบนั้น
อืม
ครับ
นะเพราะนั้นมันก็เลยทำให้คนแบบมันหวือหวาซื้อไปแล้ว จะหวังว่าซื้อแล้วขายเร็วขายเลยไม่ได้หรอกซื้อแล้วต้องรอไปเรื่อยๆปีหนึ่งขึ้น
อืม ค่ะ
15% ซึ่งนักลงทุนไทยใจร้อนไม่
อา
อืม
พอใจ <laughs> อยากจะขึ้นทีเดียว50
อา ค่ะ
เพราะฉะนั้นคนก็เลยบอกไม่เอาดีกว่า ขอไปเล่นอะไรแบบอย่าง
อืม
property ใช่ไหม
อืม
อืม
เปิดโครงการขึ้นมาโอ้โหกำไรเยอะเลย ขึ้นไป 50%เลย
อืม
อย่างนี้หุ้นวิ่งเลย
อืม
นะ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าดูย้อนหลังไปหุ้นค้าปลีกจะไม่ค่อยมีเป็นที่นิยมนะ
ค่ะ
หุ้นมันไม่ค่อยหวือหวา
อืม
สภาพคล่องก็ต่ำมาก
ค่ะแต่ตอนนี้เริ่มเป็นที่นิยมแล้วนะคะ
อืม
มัน
ใช่
จริงๆ
เพิ่งมาเริ่มนิยมฮะ
ค่ะ
ๆแล้วเมื่อก่อนนี้ไอ้ PE สมัยค้าปลีกสมัยก่อนนี่มันประมาณเท่าไรครับ
ไม่เกิน10เท่า
อ๋อ
อืม
ส่วนใหญ่ไม่เกิน10เท่า
เหรอครับ โอ้โฮมันถูกอย่างนั้นเลยเหรอครับ
โอ้โฮแต่ณปัจจุบันนี้ประมาณ30-40เท่าเ
โอ้สมัย
ใช่
ป็นเรื่องธรรมดาแหละ
ตอนแรกๆที่ผมซื้อนี่จริงๆ10เท่าไม่เกินหรอก แล้วก็ปันผลเนี่ย5%
ค่ะ
โอ้โฮ
โอ้โฮ
เพราะว่ามันไม่มีคนเล่นเลยนะถ้าไป
ครับ
อืม
ดูเนี่ยทุกวันนี้ตัวใหญ่ๆ สมัยนั้นไม่มีคนเล่นเลย
ค่ะ
อืม
แล้วก็ไม่มีใครซื้อราคา PE ก็ต่ำตลอด
อืม
ต่ำหลายปีเลยนะฮะ
อืม
ค่ะ
ไม่ใช่แป๊บเดียว
อืม
พอมันนิยมมันก็ขึ้นมาแค่นั้นเองครับ
ค่ะ
อืมนั่นน่ะสิครับแล้วทำไมดรนิเวศน์ถึงได้เห็นณจุดที่คนอื่นเขามองไม่เห็นน่ะทำไมถึงมองว่ามันจะเป็น Mega Trend ในอนาคตอะครับ
คืออันที่หนึ่งเรื่อง megatrend เนี่ยจริงๆชัดเจนนะ เพราะว่าเราเห็นมันกับตา
ครับ
นะเห็นมันกับตาก็คือว่า เราเห็นมันเริ่มเกิดขึ้นใช่ไหมโมเดลเกิดขึ้นใหม่ๆ มีร้านเปิดมาใหม่ๆ แล้วก็เห็นมีการขยายสาขาชัดเจน
ครับ
นะพอเริ่มติดแล้วก็มีการขยายสาขาขยายสาขา ก็นี่คือเห็นแล้วว่ามันจะต้องเป็น megatrend แล้วก็อีกอย่างก็คือว่ารายได้ของคนไทยเนี่ยมันถึงจุดหนึ่ง
ค่ะ อืม
ครับ
ถึงจุดที่ว่ามีกำลังซื้อพอที่จะเข้าร้าน modern trade
ครับ
ถ้าเราไปวันนี้เราไปที่เวียดนามไปอะไรเนี่ยเราก็จะเห็นเลยว่า จะไม่มีเลยนะกำลังเริ่มเปิด
ค่ะ
อย่างเวียดนามนี่กำลังเริ่มเปิดใช่ไหม
อืม
เราก็จะเห็นจริง ๆ มีเครือข่ายของไทยไปลงทุนด้วยนะ
อืม
ก็เริ่มมีแล้วหลายสาขานะ5-6 สาขา แต่เห็นชัดเลยว่าเวียดนามกำลังเริ่มมานะ
อืม
พม่ายังไม่มีใ
ครับ
ค่ะ
ช่ไหมลาวยังถือว่าไม่มีครับ กัมพูชาก็ยังไม่มี ใช่ไหมเพราะว่าเศรษฐกิจยังเจริญไม่พอ
อืม
ยังรวยไม่พอที่จะใช้
อืม
ใช่ไหมแต่ว่าเราก็ต้องมองเป้าดูต่อไป แต่เมืองไทยเนี่ยเราเริ่มมาตั้ง 10 ปีแล้ว
ค่ะ
ครับ
นะที่เริ่มเห็นชัดเจนว่า
อืม
คนไทยเนี่ยมีรายได้ผ่านจุดที่จะใช้บริการ Modern Trade
อืม
อืม
แล้วพอผ่านจุดปุ๊บเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยรายได้ก็เพิ่มขึ้น ก็จะมีคนกลุ่มใหม่ๆ ที่มีรายได้พอที่จะเข้า Modern Trade
ค่ะ
ก็จะเข้าเข้าเข้าเพราะฉะนั้นไอ้นี่ถือว่าเป็น megatrend
อา
นะ
ซึ่งอาจารย์ใช้จุดที่ว่าเห็นกับตาก็เลยมั่นใจว่ายังไงก็น่าจะเป็น
และ ใช่
Megatrend ล่ะงานนี้
ใช่ใช่แล้วก็ตามทฤษฎีก็ตรงว่าถ้าคนมีรายได้มากขึ้นเนี่ยเขาจะเข้าใช้บริการ
ค่ะ
modern trade เพราะว่า
อืม
มันดีกว่าไงมันสะอาดมันเย็นมันอะไรก็ว่าไป
ค่ะ
อืม
อื มโอเคค่ะ
ก็เลยเป็นเมกะเทรนด์
แต่ทางนี้ทางนั้นเนี่ยย้อนกลับไปตอนที่อาจารย์ตัดสินใจเลือกที่จะลงทุนในกลุ่มค้าปลีกในเวลานั้นก็เชื่อว่าน่าจะมีคู่แข่งหลายๆรายเหมือนกันนะคะที่ทำธุรกิจบริการเนี่ยคล้ายๆกันอาจจะไม่เหมือนกันเป๊ะซะทีเดียวนะคะแต่ว่าอะไรที่ทำให้อาจารย์คิดว่าน่าจะเป็นคุณสมบัติของผู้ชนะในกลุ่มค้าปลีกที่จะเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้อาจารย์นั้นเลือกลงทุนในหุ้นตัวนั้นคะ
ครับ ครับ ครับครับ ครับครับ อืม อืมอืม ก็คือว่าตอนที่ลงทุนจริงๆต้องบอกว่า มันก็ แทบจะเรียกว่าชนะแล้วนะฮะไม่ได้ลงทุนเร็วขนาดนั้นนะจริงๆถ้าดูจริงๆมัน20
ค่ะ อืม
ปีแล้วแหละ
ค่ะ
เริ่มมาเนี่ยนะ
อา
แต่ว่าที่จริงพอวันที่เราลงทุนเนี่ยมัน10 ปีที่แล้วเนี่ยมันเริ่มเห็นผู้ชนะ
อืม
อืม
คำว่าเริ่มเห็นผู้ชนะก็คือเราเห็นว่ามันมีบางเจ้าเนี่ยตายไปเลิกกิจการไปอะไรไปแล้วพอผ่านตอนปี
ค่ะ
40 เนี่ยชัดเจนมาก พอผ่านปี 40 เนี่ยเห็นชัดเลยว่าคนที่ตายนะก็คือตายก็คือผู้แพ้
ค่ะ
คนที่อยู่นี่ เป็นผู้ชนะ
อืม
แต่บางรายก็ยังอยู่นะอยู่ไปอีก 2-3 ปีพอเกิดวิกฤตเนี่ย
ค่ะ
อืม
ใช่ไหมรายที่อยู่ได้เนี่ยสังเกตเห็นว่า มีต่างประเทศมีต่างชาติเข้ามาถือหุ้น
อืม ค่ะ
นอกจากบางแห่งบางเครือที่แบบว่ายังอยู่ได้เป็นไทยอยู่
อืม
อืม
ใช่ไหมแต่ชัดเจนว่าคู่แข่งเริ่มล้มหายตายจาก
ค่ะ
และเขาเริ่มอยู่ได้
อืม
นะ
อืม
แล้วก็พออยู่ได้ปุ๊บเนี่ยพอคู่แข่งตายปุ๊บเขาก็ค่อยๆเข้าไปแทนที่
อืม
ครับ
ค่ะ
ก็เลยก็ชัดเจนว่านี่คือผู้ชนะและจริงๆธุรกิจนี้เนี่ยผู้ชนะเนี่ยกินรวบ
อืม ค่ะ
อืม
ผู้ชนะกินรวบ